สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันเสาร์ ตี 5:50 นะครับผม ตี 5:50 ครับ มานอนเฝ้าข้าวนะครับเนาะ ผมจะออกจากมุ้งนะครับ บรรยากาศลมหนาวนะครับ มื้อนี้หมอกหลายนะครับ แต่ว่าลมบ่แฮงเท่ามื้อวานนะครับ ศรีสะเกษทุ่งนานะครับเนาะ เอ้ย ยังมืดๆ อยู่ครับ อุ่นดีนะครับเนาะ คลานออกจากรถนี่บังอย่างดีเลยครับ แต่ก็เย็นอยู่นะครับเนาะ โอ้ พี่น้องเพิ่นมาไฮ่มานาเช้าขนาดเลย ตี 5 ครึ่ง ตี 5 ก็มีนะครับ เสียงรถออกวืดๆ เลยครับ เช้าบ้านเฮา เสียงจิ้งหรีดเป็นหมู่นะครับ นี่ข้าวยังบ่ทันได้เกี่ยว ข้าวนาบ่าวขอดนะครับเนาะ เพิ่นสิเกี่ยวมื้อนี้เพิ่นว่า สิแม่นบ่นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวจอยบ่ได้ออกมายามรอบ เพราะเพิ่นเกี่ยวข้าวมื้อวานนะครับ คือสิบ่ได้ออกมาดอก คือสินอนเฝ้าข้าวอยู่ทางอื่นนะครับเนาะ ลมวอยๆ นี่ครับ ต้นเสียวกับแสงงามๆ ยามเช้ามาทักทายในบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ แต่ก่อนก็สมัยก่อนก็นอนซุ่มแล้วครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4 ก็ลุกตีข้าวตุบๆๆ นะครับเนาะ ทีนี้วิถีชีวิตมันก็ วิถีวิวัฒนาการของการทำนามันก็เปลี่ยนนะครับเนาะ มีเครื่องจักรเครื่องหยังนะครับ เปลี่ยนไปหลายนะครับนี่ เหลืออยู่เท่านี้แล้วครับ ข้าวท่งนี่นะครับเนาะ ให้ได้เห็นนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศเช้าๆ นะครับ ที่ศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ ตี 5:50 นะครับนี่ พู้น แสงสวยๆ ยามเช้านะครับ บ่ได้เบิ่งอุณหภูมิในโทรศัพท์มื้อเช้านี่ครับ เลยบ่ได้รายงานนะครับเนาะ แต่ก็บ่เย็นแฮงปานใดครับ หมู่บ้านนะครับเนาะ ปลาก็บ่ค่อยมีแล้วครับปีนี้ เบิ่งอุณหภูมิมาแล้วครับ ผมเบิ่งอุณหภูมิมาครับ 17 องศานะครับ โอ้ ก็ถือว่าเย็นอยู่เด้อครับ 17 องศา บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้นะครับเนาะ มื้อวานพาไปเบิ่งยามรอบนะ มื้อนี้เพิ่นคือสิบ่ได้ใส่แล้วล่ะ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะ จอดนอนในมุ้งนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ขยะนี่เพิ่นขนเข้ามื้อเช้ามื้อวานตินี่ บ่แม่นของผมเด้อครับ <laughs> ผมบ่มีขยะเด้ <laughs> นะครับ เก็บขยะทุกชิ้นได้ผมนี่นะครับเนาะ เอา เคลียร์ข้าวแล้วก็สิออกเมือเฮือน จักหน่อยก็สิเข้าเมือเฮือนนะครับเนาะ เบิ่งแสงยามเช้างามๆ ไปก่อนนะครับเนาะ พู้นครับ สีทอง นะครับ เกี่ยวแล้วนะครับเนาะ ได้สองบรรยากาศเลยครับนี่ ทุ่งนานะครับ อากาศดีๆ ย่างไปแต่นา ย่างมานาแต่เช้า นั่นนะครับ บรรยากาศพี่น้องบ้านเฮา จ่าหลอดเพิ่นว่าแต่ยามหนู ได้บ่ โอ้ หนูนา มันขาดบ่โอ้ดักหนูนะครับนี่อุปกรณ์ บ่ได้ซ้ำนะครับ ยามเช้าหาอยู่หากินใส่เป็นแต่คืนครับนี่ลุงแจงนอนเฝ้าเขาหนาวบ่ลุง ว่า ได้ยังได้ป้าบ่นั่น โอ้ป้าหลอบนะครับนี่มาแต่เฝ้านอนเฝ้าเขาคือกัน เขาบ้านไปแล้วครับนี่มันยามรอออกมาแล้วครับสวยๆนะครับเนาะ 6:37 นาที เดี๋ยวเบิ่งบ่าวจอยเพิ่นได้ไอ้ป้าบ่นะครับเนาะ ว่านได้หลายเติบอยู่ได้มื้อนี้บ่ผ่าน มื้อนี้ผ่านหรือบ่ผ่านเดี๋ยวเบิ่งเอาโอ้บรรยากาศยามเช้าๆครับ 6:40 นาทีตอนนี้ ผ่านบ่มื้อนี้ แน่บ่ได้ใส่เอาป้าไม่ใส่กัน โอ้โหหน้าป้าขอนครับนี่ โอ้บ่ได้หมกหน่อยเดี๋ยว
สิขอนอยู่ไส
เอ้ยปลาหมกปลาหน่อยปลาหน่อย ปลาคอหน่อย ตากใส่ล่ะนี่ ครับก่อนสิเข้าเมื่อบ้าน เบิ่งแสงยามเช้าครับ นี่เหลืออยู่บ่หลายแล้วครับนี่ นะครับเดี๋ยวก็บ่เห็นแล้วครับทุ่งรวงทองแป๊บเดียวนะครับมือบ่เกินวันอาทิตย์นี่ครับคือสิเบิดแล้วครับแถวนี้เนาะ เมืองทงเกี่ยวข้าวไปนำนะครับเนาะ ทุ่งนายามเช้าๆนะครับศรีสะเกษนะครับกำลัง นอน มานอนเฝ้าเขาก็เลยเลาะมาเบิ่งธงนะครับว่าเพิ่นเกี่ยวได้หลายแล้วบ่หน้า นะครับบรรยากาศ บ้านเฮา ศรีสะเกษยามเช้านะครับตอนนี้เวลาประมาณ 6:40นะครับบรรยากาศดีนะครับนี่ วันนี้ฟ้าแป้นที่สุดแล้วครับในรอบสัปดาห์ครับผม บรรยากาศโอ้เพิ่นมาออกกำลังกายมาหน้ากันมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ร่างกายเนาะ ยามรอบพร้อมนะครับนี่ <laughs> โอ้ <laughs> ทักทายกันนะครับนี่รอบเพิ่น บรรยากาศคอกงัวนะครับ บ้านเฮานะครับเนาะ เบิ่งวิวนะครับสองข้างทางยามเช้าก่อนสิผมสิเลี้ยวไปเข้าบ้านนะ ออกมาจากนอนนาเมื่อคืนนะครับเนาะ ก็หนาวดีอยู่เดี๋ยวสิพาเบิ่งเขา คุณยายวงนะครับที่น้ำมัน ฝนมาซาแล้วเขามันตายมันขึ้นบ่ปีนี้นะครับเทียบกับภาพเก่าภาพที่ผมเคยมาถ่ายไว้มันสิพอได้เกี่ยวบ่นะครับเนาะนี่ขวามือผมนี่ครับ มันยังบ่ทันเหลืองในหมู่เลยนี่เดี๋ยวสิเบิ่งนะครับเนาะ กลับรถมาเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอไปทางบ้านโนนแต้นเนี่ยก็ได้เนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเกี่ยวหรือบ่ทางนี้เนี่ยข้ามห้องไปก่อนนะครับเนาะ ว่าสิเดียวเลยล่ะนะครับก็เลย พามาชมธงทางขวมโนนบ้านอีกนะครับเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับนี่ หมู่บ้านโนนสายโนนแตนนะครับโอ้ยังหลายอยู่ครับธงนี่นะครับพี่ไก่เพิ่นก็เกี่ยวที่หลังเด้ปีนี้ได้ยินข่าวว่า รถดูดหลายอยู่เพิ่นว่า นี่ครับ ถ้าเส้นทาง ระหว่างหมู่บ้านนะครับเนาะยังหลายอยู่ครับทงนี่ขามมาทงนี่บ้านทางบ้าน ผมเกี่ยว ได้เป็นธงบัวเนาะนั่นน่ะได้เห็นรถดูดเพิ่น กำลังเกี่ยวอยู่นั่นเนาะ รถใหญ่นะครับ นะพาพี่น้องมาเลาะทางนี้ยังหลายอยู่ครับบ่ทันได้เกี่ยว นะครับพอแต่ลงมือก็แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะครับอยู่นี่เนาะบรรยากาศบ้านเฮา ผู้เกี่ยวผู้ยั่งนะครับเนาะสิทารถนำนะ พาพี่น้องรอมาเบิ่งเขานำนะครับเนาะ สีทองๆยามเช้าๆนะครับกับบรรยากาศบ้านเฮา นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผม ไปเบิ่งรถเกี่ยวใหญ่เพิ่น จอดอยู่นั่นโอ้คันรถแบบนี้มากก็ บ่ดนนะครับเนาะรถธงแบบนี้เนาะ ไอ้รถใหญ่นะครับลงแป๊บเดียวเท่าแล้วนี่ นี่รถใหญ่เพิ่นครับนี่ ก็ทันได้ลงมือแล้วมันยังเสาอยู่เนาะนี่ โอ้แป๊บเดียวเท่าแล้วครับแบบนี้ แล่นเอาแล่นเอาเลย โอ้ เบรกไกล <laughs> ไกลแลนตันหนา โอ้คุณลุงผมตัวนี้ ถามข่าวเพิ่นก่อน สวัสดีลุงแดะเกี่ยวหรือยัง
นะ
เกี่ยวหรือยัง
เกี่ยวแน่ละยังอยู่นี่ นี่
เหลืออยู่หน่อยนึงบ่
เออ
เลาะออกมานอนเฝ้าเขาก็เลยเลาะมาเบิ่งเขาแถวนี้เพิ่นเกี่ยวได้หลายแล้วบ่
โอ้เกี่ยวไว้ล่ะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว เก็บมื้อนี้ละ แข็งแรงดีเนาะ
อันนี้อยู่
เออ
ออกไปเข้ามา
ครับครับไปก่อน
ได้
ครับ อ่ะถามลุงเนาะ ไปกลับรถก่อนครับผมมีหมองทางมันหน่อยเนาะ เอาทางนี้เพิ่นก็เกี่ยว หลายแล้วครับนี่สายขวามือผมไล่มาจากแต่โน่นบ้านเนาะเพิ่นกำลังไล่มาหาทางฝั่งห้องเนาะ ทางบ้านโนนแตนนะครับเนาะ บรรยากาศ เลาะเบิง พี่น้อง เกี่ยวข้าวนะครับ นี่ปีนี้เร็วถือว่าเร็วอยู่เพราะว่าเพิ่น มีรถนะครับเนาะปีกายในสานะครับนี่เบิดแล้วครับธงทางเป็น ฝั่งทางทิศตะวันตกของทางแป้นเบิดแล้วครับ แต่ว่ากล่องแผ่นบ่เห็นเนาะบรรยากาศบ้านเฮานะครับมื้อนี้ ศรีสะเกษนะครับผมเดี๋ยวผมจะรอกลับไปเบิ่งเขายายวงก่อน นี่ครับมองน้ำท่วมฝนมันมาซาเขามันบ่ขึ้นบ่ทันนะครับก็สิได้เกี่ยวอยู่แต่หักกับบางๆ นะครับห่างๆ เขาคุณยายวงบ้านขมิ้นนะครับเนาะ หน้า เพิ่นอยู่หมองนี้เนาะนี่ถือว่าปีนี้เพิ่น ก็ถือว่าบ่ผ่านนะครับเนาะแต่ว่าก็ยังมีห่วงเขาอยู่พอสิได้กินอยู่ครับ นิดๆหน่อยๆเนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ เทียบกับภาพเก่าผม ถ่ายทำไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับเนาะ นี่ข้าวมันก็ลีบนะครับเนาะ มันนั่งเบิดนะครับเนาะ น้ำมัน นี่ล่ะฝนมาช้าแปลงนี้เนาะ คือสิบ่ได้หลายนะครับเนาะ คันได้นะครับเนาะ พู้น น้ำก็ยังมีโจอยู่ นี่แหละครับ ที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าโปร่งๆ นะครับ มารอเบิ่งนานะครับ ของพี่น้องในย่านนี้นะครับ เบิ่งนายามเช้าๆ นะครับ กับอากาศดีๆ มื้อนี้ 17 องศานะครับ ตอนนี้ก็คือสิขึ้นแล้วล่ะครับ มื้อเช้านี้ 17 องศานะครับผม บรรยากาศบ้านเฮาครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ